ทีนี้มาดูกันสำหรับเรื่องของทุนจีนนะคะ คือเราได้ยินข่าวนี้กันมาไม่ได้เกิดที่ประเทศไทย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้กระจายไปยังกลุ่มของอาเซียนรวมถึงในกลุ่มนะคะ ซี เอ็ม วี ด้วยนะคะ ที่เมืองบาเวตนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนครที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสวายเรียงประเทศกัมพูชา เรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามกันในช่วงของ Business Insight ค่ะ จากในอดีตนะคะ เคยเป็นเมืองที่มีอิทธิพลจากวัฒนธรรมเวียดนามอย่างคับคั่ง แต่ว่าปัจจุบันค่ะ ทุกอย่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยถือว่าเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ของทุนจีนไม่ว่าจะเป็นทั้งป้ายภาษาจีน แล้วก็ธุรกิจที่ใช้ภาษาจีนอย่างแพร่หลาย ไม่เพียงแต่ในย่านการค้าใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ แต่แม้ถึงในช่วงของตรอกซอกซอยต่างๆ ก็มีพนักงานที่พูดได้แค่ภาษาจีนเท่านั้นค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ แม้จีนเนี่ยได้ลงทุนในอุตสาหกรรมสำคัญไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งทอยางรถยนต์ โดยในเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ บริษัทหวานลี่ถ่ายนะคะ ได้ทุ่มงบ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะสร้างโรงงานผลิตยางแห่งใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงงานแรกของบริษัทที่ตั้งอยู่นอกจีน โดยคาดว่าจะผลิตยางได้มากกว่า สิบ ล้านเส้นต่อปี จึงเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีการสนับสนุนจากจีนในบริเวณรอบๆเมืองบาเวตก็ยังคงเติบโตอย่างรวดเร็ว ทีนี้สภาเพื่อการพัฒนากัมพูชาระบุว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษรอบเมืองบาเวตได้รับการลงทุนจากจีนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่พื้นที่นี้ก็มีอุตสาหกรรมสำคัญที่เชื่อมโยงกับท่าเรือในเวียดนาม ก็ช่วยให้บริษัทที่มาตั้งโรงงานในกัมพูชาสามารถที่จะลดต้นทุนแรงงาน แล้วก็เข้าถึงตลาดได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และช่วงในปีที่ผ่านมาค่ะ ยังมีการอนุมัติในการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่เพิ่มอีก สาม แห่ง ซึ่งทั้งหมดนั้นได้รับเงินทุนจากจีนนั่นเอง คาเฮวากาบายาชิ ซึ่งก็เป็นตัวแทนองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นก็กล่าวว่าตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ก็ทำให้หลายบริษัทได้ย้ายฐานการผลิตมายังกัมพูชาเพิ่มขึ้น เพราะกังวลเกี่ยวกับนโยบายภาษีศุลกากร โดยเมืองบาเวตนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าสนใจ เพราะว่าทำเลที่ตั้งสะดวกอยู่ห่างจากท่าเรือนานาชาติใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ซึ่งถูกเรียกขานว่าเป็นระเบียงเศรษฐกิจตอนใต้ ซึ่งเป็นแนวทางพัฒนาการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อที่จะส่งเสริมการค้าข้ามพรมแดน ขณะที่ทุนจีนกำลังขับเคลื่อนการเติบโตในกัมพูชา ภาครัฐเองก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในหลากหลายมิติ เพื่อที่จะรองรับปัญหาภาคพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งการขาดแคลนไฟฟ้าในบางเขตเศรษฐกิจพิเศษ รวมถึงปัญหาด้านแรงงานที่มีอย่างจำกัดในบางพื้นที่ ก็มีการคาดการณ์ว่าการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ในเมืองบาเวตนั้น จะต้องใช้แรงงานประมาณ ห้าหมื่น คน แต่ก็น่าเป็นห่วงว่าจำนวนแรงงานในพื้นที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทางรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซัน ชานโทก็ได้กล่าวว่าแม้ว่าจะมีการยกระดับภาษีสินค้านำเข้าจากกัมพูชาในสหรัฐในปีนี้แต่ว่าการลงทุนจากจีนยังไม่ลดลงเลยโดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาบริษัทจีนหลายแห่งยังคงลงทุนในกัมพูชาเช่นการสร้างโรงกลั่นน้ำมันแห่งแรกและโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าของ บี วาย ดี ที่จะช่วยเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจในภูมิภาคซึ่งความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นว่าการเติบโตของทุนจีนในกัมพูชาทำให้เมืองบาเวตเองกลายเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ขับเคลื่อนด้วยการลงทุนจากต่างชาติแต่มันก็มีความท้าทายตามมาที่ต้องแก้ไขเพื่อให้การพัฒนานั้นเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านพลังงานรวมถึงการจัดการเกี่ยวกับแรงงานให้มันมีความเพียงพออีกด้านหนึ่งก็คือการสร้างความกังวลให้กับคนในท้องถิ่นเพราะว่ามันก็มีการก่อสร้างคาสิโนแล้วก็มีข่าวที่มีการรายงานเหตุการณ์ความรุนแรงที่เชื่อมโยงกับชาวจีนยิ่งไปกว่านั้นค่ะการมาถึงของนักลงทุนจีนในเมืองบาเวตเองก็ยังส่งผลให้ราคาที่อยู่อาศัยเพิ่มสูงขึ้นตามความต้องการอีกด้วยค่ะพี่วิทย์
นะครับถ้าเราไปดูสวายเรียงเนี่ยอยู่ทางใต้
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบว่าเวลาที่คนจีนเขาจะไปเนี่ยเขาไปที่ไหนกันบ้างล่ะก็พื้นที่ที่ติดทะเลเนาะ
อ่าค่ะ
สีหนุวิวสีหนุวิวเนี่ยด้านหนึ่งก็คือติดกับเกาะกงเกาะกงสีหนุวิว กำปอดตาแก้วไพรเวงนะครับอันนี้ทางใต้หมดเลยนะฮะแล้วก็ที่แย่เข้าไปในเวียดนาม
ใช่ค่ะ
ก็คือนี่แหละครับสวายเรียงก็เป็นที่ตั้งของบาเวตจะได้รู้ว่าพื้นที่เวลาเขาไปไหนเขาชอบอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ทางเข้าทะเลจะได้ง่ายหน่อยนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ